เป็นอะไรที่อร่อยที่สุดในมื้อเช้าของเรา แซ่บมากพี่น้องจ๋า ดูบรรยากาศเสียก่อน บรรยากาศรอบๆ มานั่งกินต้มมาม่าอยู่ที่ นี่ประกันสังคมจ้า รถก็วิ่งเต็มเลย แซ่บๆจ้า มาเด้อ นี่ มากินนำกัน อร่อยที่สุด สำหรับคนจนจั่งเรา กินอยู่ข้างอัน นี่ อ้ำ อืม อืม ซดน้ำ อืม ซดน้ำโก๊กโก๊ก แซ่บที่สุดในสามโลกพี่น้องจ๋า อืม เวลาหิวมากินกับอิหยังก็แซ่บดอก กินอยู่ข้างถนนก็แซ่บคือเก่า อืม สิบห้าบาทจ้า กินอยู่ข้างทางพี้ล่ะ อืม
ไปนำ
โอ้ย เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง
โสดเด้โสดโสดโสด
โสด <laughs> โสดสนิท
โสดครับ โสดสนิทครับ
เบิดแล้วเบิดแล้วเหลือแต่น้ำแซ่บคัก <laughs>